สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้วันอังคารที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณทศนิยมกับ สิบ ร้อยและพันนะคะคำชี้แจง ง่ายๆสั้นๆมากวันนี้จงหาผลคูณอ่า จำได้ไหมคะเมื่อวานเราคูณอะไรนะ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับแต่วันนี้จะมาคูณสิบคูณร้อยคูณพัน ทำยังไงกันนะคะเมื่อวานจำได้ไหมเอ่ยครูบอกว่า อะไรนะให้จับมาคูณได้เลยให้เสมือนประหนึ่งว่า อ่า ไม่มีทศนิยมเพราะฉะนั้นอ่าเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้ดูนะคะ ข้อที่หนึ่งให้ดูเนาะ อ่าดูนะคะ สองจุดแปด คูณสิบ คิดซะว่า สองจุดแปด คือ ยี่สิบแปด นะคะก็จะได้ประมาณนี้ ข้อที่หนึ่งอ่า คูณสิบอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ครูเคยสอนไว้ว่าถ้าตัวเลขที่มัน ลงท้ายด้วยศูนย์ใช่ไหมให้เติมศูนย์ก่อนเลยใช่ไหมคะ อ่า ดูนะ เราก็ใส่ศูนย์ก่อนเลยสิบนี้ หนึ่งคูณแปดได้แปด หนึ่งคูณสองได้สองเพราะฉะนั้น ยี่สิบแปดคูณสิบก็ได้สองร้อยแปดสิบแต่ในข้อนี้ข้อที่หนึ่งโจทย์ว่าไงนะ โจทย์มันคือ สองจุดแปด อย่างนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะลูกหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ นี่นับมาเลยศูนย์แล้วก็หนึ่งจุดโอเคไหมคะ อันนี้คือการคูณเลขที่เป็นอะไรนะคะเป็นจำนวน เต็มสิบเนาะต่อไปอ่ะดูตัวอย่างเปลี่ยนใหม่บ้าง ข้อที่ห้าดีกว่าครูว่าข้อที่ห้าอะไรนะ สิบสี่จุดห้าหก สิบสี่จุดห้าหก คูณกับอะไรเอ่ยคูณร้อยโอ้อันนี้ทศนิยมสองตำแหน่งด้วยนะ คูณกับจำนวนเต็มร้อยทำยังไง ครูบอกว่าไงนะสิบ ศูนย์ หนึ่งตัวใช่ไหมร้อยก็ศูนย์ สองตัวใส่ก่อนเลยค่ะง่ายๆหนึ่งคูณหกได้หก หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งอย่างรวดเร็วอ่ามาดูกันนะคะทศนิยมกี่ตำแหน่งคะหนึ่ง สองจุดอ่าแสดงว่าทศนิยมกี่ตำแหน่งสองตำแหน่งใช่ไหมคะสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นเราก็นับมาหนึ่ง สองแล้วก็ใส่จุดอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะงงไหมเอ่ย อาจจะงงนิดหน่อยดูทัวร์หลายๆรอบก็อาจจะเข้าใจดียิ่งขึ้นนะคะอีกตัวอย่างหนึ่งละกัน อ่าตัวอย่างอีกข้อหนึ่งครูเอาข้อข้อไหนดีข้อเก้าดีไหมคะคูณด้วยพันแต่ว่าตัวเลข ตัวเลขคืออะไรอ่ะสองจุดใช่ไหม สองจุดหนึ่งหนึ่งสาม โอเคดูข้อเก้านะคะ สองจุดหนึ่งหนึ่งสาม คูณด้วย หนึ่งพัน นะคะโอเค เท่ากับ เหมือนเดิม เราคูณหลักพันเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเห็นศูนย์แล้วเราเติมศูนย์ไปเลยกี่ตัวคะ ศูนย์สามตัวใช่ไหมเอ่ยอ่าเติมเรียบร้อยหนึ่งคูณสามได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองก็ได้สองโอ้ยหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นง่ายมากแม่ใช่ไหมคะ อ่ะทศนิยมกี่ตัวเอ่ยนับสิหนึ่งสองสามจุดทศนิยมสามตัวเราก็มานับหนึ่งสองสามแล้วก็ใส่จุดพูดง่ายๆเวลาคูณคูณไปเลยโดยไม่ต้องคำนึงถึงทศนิยมแต่เมื่อคูณเสร็จแล้วเราค่อยมาใส่อะไรคะจุดทศนิยมตามหลังเข้าใจไหมคะโอเคไหมอ่าข้างบนโอเคแล้วนะมาดูข้างล่างกันข้างล่างทำยังไงเอ่ย ข้างล่าง โอ้มีมาให้คูณทุกตัวเลยจ้าคราวนี้อ่ามาดูแบบนี้ดีกว่ามาดูแบบนี้บ้าง อันแรกใช่ไหม อะไรเนี่ย หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมคะหนูดูเลยค่ะเดี๋ยวครูใส่ให้เนาะ หนึ่งจุดแปด คูณสิบ อ่ะหนูใส่ เอ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ อ่าใส่หนึ่ง หนึ่งแปดก่อนเอาตัวเลขมาใส่ดูที่ไม่ใส่จุดนะคะอันดับแรก แล้วก็ศูนย์กี่ตัวหนึ่งตัวใส่ไปเลยค่ะหนึ่งตัว อ่า ใช่ไหม ทศ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวครูเปรียบเทียบให้ดูอันนี้ก็ใส่เป็นอะไรหนึ่งแปดศูนย์กี่ตัว หลักพันศูนย์สองตัวอันนี้ก็หนึ่งแปดหลักพันศูนย์กี่ตัวคะลูก สามตัวอ่าเรียบร้อยนะจ๊ะ อ่าเรียบร้อยแล้วมาดูกัน หนึ่งจุดแปด ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหนูนับมาเลยค่ะนี่หนึ่งตำแหน่งก็จุดหนึ่งอันอันนี้ก็ หนึ่งจุดแปด ก็หนึ่งตัวเดียวเหมือนเอ่อทศนิยมหนึ่งตัวเหมือนกันอันนี้ก็ทศนิยมกี่ตัว หนึ่งตัวเช่นกันแต่ผลลัพธ์ที่ได้ต่างกันไหมคะ ช่องแรกคูณสิบจะได้เป็นสิบแปดใช่ไหมเพราะว่าศูนย์ที่อยู่หลังทศนิยมไม่มีค่าก็ไม่ต้องไปนับมัน อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดแปด คูณร้อยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะจ๊ะอ่าอันนี้ หนึ่งจุดแปด คูณพันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลูก หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหมคะอ่าอย่างนี้นะ โอเค ครูขาครูเอาข้อบางคนบอกครูเอาข้อง่ายใช่ไหมครูรู้หนูแอบคิดในใจอ่ะมาดูข้อยากๆเลยจ้ะจัดเต็มงั้นเอาข้อบรรทัดล่างสุดเลยดีปะ ดีเนาะถ้าดีงั้นเดี๋ยวครูใส่ตรงนี้นะคะอะไรเอ่ย สามสิบสี่จุด สาม สี่สาม นะคะเอาตัวเลขมาใส่เลยแบบที่ครูบอกเลยจ้ะสาม สี่ สาม สี่ สามอย่างนี้อ่าศูนย์กี่ตัวคะข้างบนศูนย์หนึ่งตัวเติมเลยจ้า อันนี้ก็เช่นกัน สาม สี่ สาม สี่ สาม ศูนย์กี่ตัวคะข้างบน สองตัวเติมเลยจ้ะ อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เลย จะทะลุจอไปฝั่งนู้นไหมเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่งงนะคะ สาม สี่ สาม สี่ สาม ศูนย์กี่ตัวคะ สามตัวใช่ไหม เติมไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ทะลุจอนิดหน่อยเนาะ พอดีใช้กระดาษทดใบเดิมก็อาจจะปนๆมาสักนิดนึง อ่า ไม่เป็นไรนะคะ อ่า มาดูต่อเลยจ้า เป็นยังไง ทศนิยมกี่ตัวจ้า ข้อนี้ สามตัวไม่ยาก หนูก็นับมาเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่จุด อ่า อันนี้ก็เช่นกัน นับมา หนึ่ง สอง สาม ใส่จุดนะ ผลลัพธ์ต่างกันนะ แล้วก็นับมาเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่จุด ช่องแรกผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น สามร้อยสี่สิบสามจุดสี่สามศูนย์ นะคะ ช่องที่สองผลลัพธ์ที่ได้คือ คืออะไรคะ สามพันสี่ร้อยสามสิบสี่จุดสามศูนย์ศูนย์ ไม่อ่าน สามร้อย นะจ๊ะ อ่าน สามศูนย์ศูนย์ อ่านต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ย โอ้เยอะมากแม่ เดี๋ยวดูตัวเลขดีๆ เดี๋ยวหนูสับสนเนาะ อ่ะ สามหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ อ่ะ จะได้ประมาณนี้ คุณวิธีทำง่ายมากเลยเนี่ย ตอนนี้มีห้าข้อครูยกตัวอย่างไปแล้วสองข้อที่เหลือหนูทำเองนะคะ ก็คือพูดง่ายๆ อันดับแรกคูณแบบไม่มีตัวเลข เออไม่ใช่ไม่มีตัวเลขสิ เอ่อ แบบไม่มีทศนิยม ใส่ศูนย์ตามจำนวนข้างบน เสร็จแล้วค่อยมานับจุดทศนิยมตามหลัง โอเคนะคะ งั้นวันนี้ก็ขอจบการสอนการคูณทศนิยมกับ สิบ ร้อย และ หนึ่งพัน ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ